คุณฟังให้ดีนะคะ สแกมเมอร์ตัวจริงอ่ะเขาจะหลอกคุณให้ทำแบบนี้ค่ะ เขาจะหลอกคุณให้คุณเขียนจดหมายลางานไปให้กับเขา โค้ชเชมจะยกตัวอย่างเช่นนะคะ เขาจะอ้างตนว่าเป็นทหารอเมริกัน แล้วไปประจำการอยู่ที่เกาหลี จากนั้นนะคะก็จะให้คุณเขียนจดหมายลางานไปที่ฐานทัพของเขาเนาะ แล้วก็ให้คุณน่ะ แจ้งฐานทัพของเขาว่า เขียนมาในนามคู่หมั้น หรือบางคนอาจจะบอกว่าในนามของภรรยา เออ เวลาคุณฟังแล้วเป็นไง อุ๊ย รู้สึกภูมิใจเขาให้เกียรติฉัน เป็นคู่หมั้น เออ เป็นว่าที่ภรรยาหรือเป็นภรรยาค่ะ จากนั้นนะ จดหมายจะตอบกลับมาจากฐานทัพ แล้วนะคะให้คุณจ่ายเงิน โค้ชเชมจะบอกเลย ถ้าคุณเจอลักษณะแบบ